คณะคำยกเตรียมตัวไปแอตเลติโกมาดริด มานูเอลทอมเบียกลายเป็นเป้าหมายของเจลีก FC ริวกิวทีมดังในศึก J2 คว้าตัวสิทธิโชคภาโส ลุยต่อ FC ริวกิวในศึก J2 ชลบุรีออกโรงย้ำไม่ปล่อยกฤษดากาแมน วันนี้นะครับผมมีข่าว นักเตะไทยมานำเสนอนะครับ โดยมีอยู่4ข่าวด้วยกันนะครับซึ่ง หลังจากที่จบรายการ AFF ครับไปนะครับนักเตะไทยหลายคนนะครับก็ตอนนี้เนื้อหอมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลีก J1 J2 นะครับของญี่ปุ่นนะครับ K1 K2 ก็สนใจนะครับ ซึ่งนะครับผมมีข่าวนักเตะ4คนด้วยกันนะครับ มาที่ข่าวที่1เลยนะครับ คณะคำยกนะครับกองกลางจอมวางบอลนะครับของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับเป็น ซึ่งนะครับคนนี้นะครับได้รองแชมป์กรมพละ18ปีนะครับถ้วยก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับแอตเลติโกมาดริด นะครับก็ได้คว้าตัวไป ในรุ่นอายุไม่เกิน18ปีนะครับไปร่วมซ้อมในเดือนเมษายนนี้นะครับ คนที่2นะครับมานูเอลทอมเบียนะครับ ก็คนนี้นะครับตอนนี้เนี่ย สื่อในโซเชียลเนี่ยครับก็ประโคมลงข่าวกันนะครับหลายสื่อด้วยกันเลยนะครับซึ่งในผลงานของเจ้าตัวนะครับโดดเด่นนะครับในการแข่งขันอาเซียนที่ผ่านมานะครับ โดยในฤดูกาลนี้เนี่ยครับกับแบงค็อกยูไนเต็ดเนี่ยนะครับเจ้าตัวเนี่ยครับเป็นกำลังหลักลุ้นแชมป์ศึกไทยลีกด้วยนะครับ ก็มาลุ้นกันนะว่าคนนี้จะได้ไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งนะครับลีกนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ FC โตเกียวนะครับซึ่งเป็นพันธมิตรกับแบงค็อกยูไนเต็ดด้วยนะครับครับซึ่งกองหลังของFC โตเกียวเนี่ยครับเสียกองหลังมาหลายคนเหมือนกันนะครับ ครับก็สำหรับข่าวมานูเอลทอมเบียเนี่ยครับก็ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าจะได้ไปเล่นเจลีกหรือเปล่านะครับ มากันที่ข่าวที่3นะครับ สิทธิโชคภาโสนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็ทาง FC ริวกิวนะครับได้ตกลงสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่านะครับภาโสเนี่ยนะครับจะย้ายไปเล่นที่ FC ริวกิว1ฤดูกาลนะครับโดยเป็นสัญญายืมตัวนะครับ ก็อันนี้ออกมา confirm แล้วนะครับ มาที่ข่าวที่4นะครับ ชลบุรีนะครับออกโรงย้ำชัดนะครับว่า ไม่มีแผนปล่อยกฤษดากาแมนในตอนนี้นะครับ เพราะว่ากฤษดากาแมนในตอนนี้เพิ่งต่อสัญญายาวกับทีมไปด้วยนะครับก็ ถ้า ลีกในไทยเนี่ยก็ยังไม่มีทางปล่อยแน่นอนในตอนนี้นะครับ ครับซึ่งฉลามชลนะครับก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าจะปั้นกฤษดากาแมนนะครับเพื่อที่จะลุยลาลิก้า2สเปนนะครับหรือเจลีกญี่ปุ่นนะครับ ก็ต้องดูกันนะครับว่า กฤษดากาแมนจะมีทีมจากต่างประเทศทีมไหนสนใจตัวบ้างครับ ก็ถ้ามีข่าวผมจะออกมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ครับนี่ก็4ข่าวสำหรับนักเตะไทยนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นักเตะไทยตอนนี้ก็เป็นที่สนใจเป็นอย่างมากนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรออกมาเนี่ยนะครับผมจะออกมาอัปเดตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ